อ่าสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับช่องบอเบียดัมซิ่งนะ พามาชมรถเกี่ยวครับป๋าเหลา ไปดูรถอัดฟางเมื่อวานครับ สั่งซื้อรถเกี่ยวเลยวันนี้จะเอามาตัดทำรถอัดฟางครับ แข่งสัปเหร่อสักหน่อยครับวันนี้ ป๋าเหลาบอกว่าไม่ยอมแพ้สัปเหร่อแน่นอนครับ นี่ ของแท้ครับเนี่ย แหม คนจริงครับป๋าเหลาไม่พูดเยอะครับ โอ้ไม่ต้องห้องหรอก <laughs> รถเกี่ยวมันเบา สั่งซื้อด่วนเลยครับ ว่ากันไปนะครับเนาะเดี๋ยวจะหาที่จอดครับวันนี้ จอดตรงไหนดีเนาะ น่าจะเอาข้างหน้านี่นะครับ ใกล้ดี ต่อแถวกันออกมานี่แหละ หาที่จอดก่อนครับ ตอนนี้ไม่มีที่จอดเลย โอ้เจอคนดังมาครับ
เออ หูรู้เลยหูรสชาติเนี่ย
<laughs> บ้าบอกเขาชมเฮ็ดตัวแยก
เห็นตัวแยกตัวนี้นะครับพี่น้อง
ก็เลยกึ่งไปเลย
เอาผู้ใดอยากได้เลยครับ
<laughs>
ดึงให้เรียบร้อยครับ
แดนขับลงเร็ว ขับลงไง
เกี่ยว ไม่แตกเลย
บ่แตกแต่ว่าหูเบิด
มันมีหูว่า กากซัมโมมี่ครับ
ของแท้ครับเสียดมงงเลยครับโรลเลอร์รุ่นไหนครับเนี่ย โอ้
แม่มันอยู่ไกลมันมันยังมาหาเลยนะ เรื่องพี่น้องประมาณอยู่ควร มันยังมีความสามารถออกมาหาการ
เดี๋ยวเราจะเอา ทำรถอัดฟางครับเจอกันเร็วๆนี้ รับรองครับเด็ดแน่นอน
ห้าร้อยเลย
เอาเนี่ยนะฮะเอาลงมาตัด
สภาพร่วม
เออ
ไม่เลย
ตัดให้รถอัดเฟียงเลยเหลียว
อ๋อที่มันเป็นแบบนั้นที่พ่อไปทาย
เออ เออ
โด
บ่ยอมปลาเราว่าบ่ยอมแพ้สับเปลือเอาไม่รถอัดเฟียงมัน
แล้วมันเลยตัดลงครับตอนนี้อยากเขาดีอยู่ครับ
สับเปลือเราลงยัง
ฮะ เนี่ยอยากเขาดีอยู่
ยากกว่าพี่
มาดีอยู่วะ
โอ้ โอลิงปั๊มหัว
อ๋อชิวชิว ดีเลยเห็นรถพักเดียว เอาแล้วเลยดีมันก็กินไปนี่เนาะ
บ่ศูนย์นี่มันบ่ดี แก้วสเตอร์ไปแกไม่ได้ไปตัดเด้บัดนี้มันดันสูงมานอกไหม
โอ้
มาเลยกิน <laughs> มันเลย
มันจะไม่ใส่ได้สิ
ใส่ได้เสยแล้วนาเสย <laughs> ผ่าน
เอาขับลงครับขับลงครับ
เป่าไปใส่ โอ้บ่มาทัน
เปล่า เปล่าเอาข่าวส่งแล้วอะ
เขาว่าท่านเผาไงหรือเว้ย แม่นบ่ โอ้ นี่ครับ มาใหม่ครับสดๆร้อนๆครับเพิ่งไปป๋าเหลาเจริญทรัพย์ครับไปซื้อกลับมาคืนครับ
มีมาตรฐานผู้ซื้อไว้กันได้หาลอยไร่ครับคุ้ม
ผมเดี๋ยวไปสูบรอบรถกัน นี่ เดี๋ยวเราจะเอามาจอด ช่องนี้นะครับ โอ้ที่จอดก็ไม่พอครับนี่ป๋าเหลาเตรียมตัวต่อต่อหลังคาแล้วนะครับใครอยากจอดก็มาต่อเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากจอดก็มาต่อเอาช่องไว้ช่องมันครับ ติดบ่ ติดบ่รถป๋าเหลานี่เอาตัดมันกันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขับลงครับ แต่ว่ามันขับลงยากครับเพราะว่า น็อตขาคอนโทรลมันหลุด แล้วเจ้าของเขาไม่ได้ใส่มาผมหาน็อตใส่ไม่ได้ครับอู้อันตรายครับ เสียดมนี่ไม่ไปไหนเลยครับนี่เสียดม ไปไหน
เอาขายไปนี่ขายนี่
เอาลงวะ เอาลงวะ โอ้ เสียนในได้ยานนะ
อย่าหาทำ
ไปไปไปครับลูก
แดดแววมอไซค์ออกไหมแดน
ไอ้นี่ไปขับลุงเถอะนะ
อู้อันตรายครับ อะดีเนาะ เดี๋ยวผมจะเอาลงครับเดี๋ยวฝากกล้องไว้ครับ บาวดิสครับผม
ผ่านกันแน่
ฝากไว้แล้วเนาะเดี๋ยว
โดดโดดโดด แห้งเหรอวะ จะล่วง
เข้าจอดที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราจะทำร่มครับ โดยกางเต็นท์นะครับแต่ว่ารอเต็นท์ก่อนลืมมาเต็นท์มาครับ นี่ โอ้ เบาโฮม เกี่ยวแต่ดิน แข็งๆครับดูหักหมดเลยครับโอ้ ต้อง modify ใหม่ครับ modify ใหม่ไม่งั้นเอาไม่อยู่ครับ พี่น้อง สุดจัดครับผมโอ้ อ่ะโอเคครับเราติดตามผลงานของป๋าเหลากันตอนต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ